LekCat Story.
การเกิดอารยธรรมอียิปต์หรือไฮยคูปเกิดเมื่อประมาณ 3,150 ปีก่อนคริสตศักราช อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปแอฟริกา บริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ ก่อนที่จะเกิดอารยธรรมอียิปต์ขึ้นนั้น แต่เดิมเคยมีมนุษย์ก่อนสมัยประวัติศาสตร์เข้ามาตั้งถิ่นฐาน ซึ่งมีความเจริญอยู่ในระดับหนึ่ง เช่น การเพาะปลูกพืชโดยใช้ใบมีดและเคียว การบดเมล็ดพืชและความสามารถในการเดินเรือในแม่น้ำไนล์ ดังได้พบหลักฐานการสร้างเรือที่เก่าที่สุดราว 6,000 ปีก่อนคริสตศักราช เฮโรโดตัส นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกโบราณได้กล่าวถึงอียิปต์ว่า Egypt is the gift of Nile อียิปต์เป็นของขวัญจากแม่น้ำไนล์ เพราะทุกปีน้ำในแม่น้ำไนล์จะท่วมบริเวณสองฝั่ง น้ำได้พัดพาดินตะกอนมาทับถม ทำให้บริเวณราบลุ่มแม่น้ำไนล์เป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ นอกจากนี้ชาวอียิปต์ยังสามารถสร้างระบบชลประทานป้องกันน้ำท่วมได้สำเร็จ ทำให้มีผู้คนเข้ามาตั้งถิ่นฐานเพิ่มขึ้น ประกอบกับมีสภาพภูมิอากาศอบอุ่น มีทะเลทรายและทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นพรมแดนทางธรรมชาติ ป้องกันการรุกรานจากภายนอก และมีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์ อารยธรรมอียิปต์โบราณจึงได้พัฒนาเป็นจักรวรรดิแรกแห่งโลกและมีพัฒนาต่อมาเป็นระยะเวลานาน ความเป็นมาของอารยธรรมอียิปต์ เมื่อประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตศักราช ชาวอียิปต์โบราณที่รวมตัวกันเป็นชุมชน ได้ขยายเป็นหมู่บ้าน เติบโตเป็นเขตการปกครองที่เรียกว่าโนมิส ประมาณ 40 แห่ง แต่ละโนมิสมีผู้นำคอยปกป้องดูแลโนมิสของตนเอง ต่อมาได้รวมตัวกันเป็นอาณาจักร แบ่งออกเป็นสองอาณาจักร คืออาณาจักรที่อยู่ทางตอนเหนือซึ่งเป็นบริเวณแม่น้ำไนล์แยกกันเป็นต่างสาขา เรียกว่าอียิปต์ล่าง อาณาจักรหนึ่งเรียกอียิปต์บน ซึ่งอยู่บริเวณหุบเขาบน เป็นที่สูงที่แม่น้ำไนล์ไหลผ่านราว 3,100 ปีก่อนคริสตศักราช กษัตริย์ของอียิปต์บน ชื่อเมเนสหรือนาเมอร์ได้รวบรวมอียิปต์ทั้งสองเข้าด้วยกันและสถาปนาตนเองเป็นฟาโรห์ ตั้งเมืองหลวงชื่อเมืองเมมฟิส ซึ่งอยู่ระหว่างดินแดนของอียิปต์ล่างและอียิปต์บน อียิปต์มีความเจริญในด้านวัฒนธรรมหลายประการ ทำให้จักรพรรดิอียิปต์มีอำนาจการแผ่ขยายไปอย่างกว้างขวาง จักรพรรดิอียิปต์มีการปกครองภายใต้ฟาโรห์ในระบอบเทวาธิปไตย โดยมีขุนนางเรียกว่าวิเซียสเป็นผู้ช่วยเหลือในการปกครอง ส่วนนักบวชมีอำนาจสูงสุด ประชากรส่วนใหญ่เป็นชาวนาที่ไม่มีสิทธิ์ในการปกครองและมีหน้าที่รับใช้ฟาโรห์เสมือนเทพเจ้า มีการประดิษฐ์ตัวอักษรภาพจารึกในแผ่นศิลาหรือฝาผนังเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์